สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวเข้มข้นกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยสถานการณ์ต้องบอกว่า โห ร้อนระอุถึงขีดสุดจริง
ใช่ค่ะ บรรยากาศมันตึงมากๆเลยเนาะสงครามใหญ่ระหว่างฝ่ายเทียนหนานกับนักรบอาคมมู่หลานนี้คือเจาะคอหอยกันแล้ว
ๆ ครับ ที่ชายแดนตอนนี้คือแบบตั้งค่ายประจันหน้ากันเลย วางแนวป้องกันเขตอาคมกันแบบเต็มพิกัดสุดๆ
อือหือ
แต่ว่าท่ามกลางไอความขัดแย้งหลักที่กำลังจะปะทุเนี่ย มันมีอีกสมรภูมิหนึ่งซ้อนอยู่ครับ เป็นศึกที่เดิมพันสูงลิบไม่แพ้กันเลย
อ๋อ ที่เรียกว่าสงครามพนันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สงครามพนันที่กำลังจะเปิดฉาก
ค่ะ
แล้วตัวละครที่เราจะจับตาดูกันเป็นพิเศษวันนี้ แน่นอนว่าเป็นหานลี่ของเรานี่เอง
อืม คนที่ปกติแล้วดูจะพยายามอยู่ห่างๆ เรื่องวุ่นวายใหญ่ ๆ นะคะ
นั่นสิครับ แต่คราวนี้ดูเหมือนโชคชะตาหรือสถานการณ์ก็ตามแต่จะดึงเขาเข้ามาเป็นเหมือนศูนย์กลางของเกมเดิมพันสุดอันตรายนี้จนได้
ค่ะ
วันนี้เราจะมาแกะรอยกันครับว่าหานลี่เตรียมตัวรับมือศึกชี้เป็นชี้ตายครั้งนี้ยังไงบ้าง ในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนศึกจะเริ่มเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้าง บอกได้เลยว่ามีครบ ทั้งการตัดสินใจที่ต้องแลกด้วยความเสี่ยงสูง การวางแผนลับเฉพาะตัว แล้วก็การหวนกลับไปเผชิญหน้ากับเงาอดีตที่ตามมาถึงปัจจุบัน
โอ้โห ครบเครื่องเลยนะคะ
เอาละครับ มาดำดิ่งสู่เรื่องนี้กันเลย เริ่มตรงจุดที่หาลี่เข้าไปพัวพันกับสงครามพนันนี้เลยดีกว่า คือเขาไม่ได้เสนอตัวเข้าไปบู๊เองนะ
อ๋อ ไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่มันเป็นผลมาจากข้อตกลงแลกเปลี่ยนที่มีขึ้นกับสองยอดฝีมือ ระดับผู้อาวุโสของฝ่ายเทียนหนาน อย่างท่านเว่ยอูหยากับอรหันต์จื้อหยาง
อ๋อ สองท่านนั้นเอง
ใช่ครับ เรื่องของเรื่องคือฮานลี่ต้องการของบางอย่างมากๆมากๆ แล้วเขาก็มีของดีพอที่จะเอาไปต่อรอง เขาเอาของล้ำค่า หายากสุดๆ2ชิ้นออกมาแลกเลยนะ คือเกล็ดลอกคราบของมังกรวารีพิษ
โอ้โห
กับกระดองเต่าทมิฬอสูรระดับ8
โอ้โห ระดับ 8 เลยเหรอคะ สุดยอดวัตถุดิบเลยนะนั่นน่ะ
แค่ชื่อก็น่าจะพอบอกได้ว่ามันไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ
ใช่ค่ะ ของสองชิ้นนี้ถือเป็นวัตถุดิบระดับสุดยอดเลยนะ เกล็ดมังกรวารีพิษนี่ก็หายากอยู่แล้ว ส่วนกระดองเต่าทมิฬอสูรระดับ 8 นี่ยิ่งแล้วใหญ่ ปกติการจะล่าอสูรระดับนี้ได้เนี่ย ต้องใช้ยอดฝีมือระดับสูงหลายคนร่วมมือกันเลยนะคะ
ครับผม
นี่แสดงให้เห็นว่าของที่หาลี่เอามาแลกมันมีมูลค่ามหาศาลจริง ๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือสิ่งที่เขาต้องการตอบแทน และทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงชีวิตเข้าสงครามพนันเพื่อมัน
นั่นสิครับ อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการขนาดนั้น
อย่างแรกและสำคัญที่สุดเลยคือ แก่นทองคำหรือจินจริงค่ะ
อ่า แก่นทองคำนี่เอง
ใช่ค่ะ นี่คือเป้าหมายหลักของหานลี่เลยทำไมล่ะ เพราะมันเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการหลอมกระบี่บินทั้ง 36 เล่ม
อ๋อ โปรเจกต์ใหญ่ของเขาเลยนี่นา
ใช่เลยค่ะ เป็นชุดกระบี่บินเซตใหญ่ที่เขาหมายมั่นปั้นมือจะสร้างให้สำเร็จให้ได้ มันคือสุดยอดอาวุธประจำตัวในอนาคตของเขาเลยก็ว่าได้ แล้วแก่นทองคำนี่มูลค่ามันสูงกว่าวัตถุดิบระดับ 8 ที่เขาเอามาแลกเสียเอกนะคะ
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ การที่เขายอมเสี่ยงลงสนามเดิมพันครั้งนี้ก็เพราะเงื่อนไขนี้เป็นหลักเลย คือมันจำเป็นต่อเส้นทางการพัฒนาพลังของเขาจริง ๆ แบบว่าขาดไม่ได้เลย
เข้าใจเลยครับ เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่สำคัญมาก
นอกเหนือจากแก่นทองคำที่เขาต่อรองจนได้มาเพิ่มอีกก้อน จนมั่นใจว่าพอสำหรับหลอมกระบี่แล้วเนี่ย อรหันต์จื้อหยางยังมอบรากเถาวัลย์เซียนทมิฬท่อนหนึ่งให้เป็นค่าชดเชยเพิ่มเติมด้วย
เอ๊ะ มีของแถมด้วยเหรอครับ รากอะไรนะครับ
รากเถาวัลย์เซียนทมิฬค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ มันไม่ใช่แค่รากไม้ธรรมดา แต่นี่คือวัตถุดิบระดับตำนานเลยก็ว่าได้ มีเรื่องเล่าว่าเป็นถึงรากวิญญาณโบราณที่ถือกำเนิดมาพร้อม ๆ กับโลกใบนี้เลยนะ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มาก
มีสรรพคุณมหาศาล ทั้งใช้หลอมสมบัติอาคมธาตุไม้ชั้นเลิศ หรือบำรุงไอวิญญาณในร่างของผู้ฝึกตน แม้ว่าในอดีตสำนักม่านธรรมะเคยพยายามจะปลุกชีพมันขึ้นมา แต่ล้มเหลวจนต้องหั่นแบ่งรากออกเป็นส่วนๆก็ตาม
เอาเคยเฟลมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ แต่การที่หานลี่ตัดสินใจรับท่อนรากนี้มาเก็บไว้ มันก็บอกเป็นในว่า เขาอาจจะมองเห็นศักยภาพบางอย่างที่คนอื่นมองข้ามไปก็ได้ อาจจะเกี่ยวกับของวิเศษบางอย่างที่เขามีอยู่
อืม น่าคิดครับ หานลี่นี่เขาไม่เคยทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลจริง ๆ โห ฟังดูแล้วการแลกเปลี่ยนนี้มันไม่ใช่แค่การซื้อขายของธรรมดาเลย แต่มันคือสัญญาเลือดดีๆ นี่เอง ผูกมัดให้หานลี่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกในสนามประลองสงครามพนัน
ถูกต้องค่ะ
แล้วที่น่าคิดคือ หานลี่นี่เขาเป็นคนฉลาดและรอบคอบมากนะ การที่เขายอมตกลง แสดงว่าเขาประเมินแล้วว่า สิ่งที่ได้มา โดยเฉพาะแก่นทองคำเพื่อสร้างกระบี่บิน 36 เล่มเนี่ย มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงจริง ๆ
ใช่ค่ะ เขาคงมองระยะยาวมาก
เอาละเมื่อตกลงลงใจว่าจะต้องลงสนามแน่แล้ว เวลาก็เหลือน้อยเต็มที หานลี่เลยต้องหาทางเพิ่มไพ่ตายให้ตัวเอง เขาตัดสินใจสร้างอาวุธลับเฉพาะกิจขึ้นมาอย่างเร่งด่วน นั่นคือ ยันลดวิญญาณ เจี้ยงหลิงฝู
ๆ อ๋อ ยันในตำนานนั่นเอง
ใช่ครับ เพราะไม่ต้องเป็นยันชนิดนี้ ก็เพราะมันขึ้นชื่อเรื่องพลังทำลายล้างสูงมาก โดยเฉพาะกับพวกที่ใช้พลังวิญญาณเป็นหลัก และที่สำคัญคือมันเป็นอาวุธทรงพลังชนิดเดียวที่พอจะมีหวังสร้างให้เสร็จทันภายในเวลาไม่กี่วันที่มีอยู่
เวลามันบีบจริง ๆ นะคะ
ครับ เขาถึงกับต้องรบกวนให้หลี่ลั่ว ซึ่งเป็นศิษย์พี่ที่สนิทกัน ช่วยหาวัตถุดิบเสริมอื่น ๆ ที่จำเป็นมาให้โดยด่วนเลย
กระบวนการสร้างยันต์นี่ท้าทายสุด ๆ เลยค่ะ หัวใจหลักของมันคือ จิตวิญญาณบริสุทธิ์ของมังกรวารีพิษ
อ๋อ ตัวที่เขาจับมาได้ก่อนหน้านี้สินะครับ
ใช่แล้วค่ะ ที่หานลี่อุตสาห์จับมาได้ก่อนหน้านี้ แต่มันมีจุดที่น่าเศร้าและน่าขบคิดอยู่ตรงนี้นะ คือวิญญาณมังกรระดับ 8 ที่เคยทรงพลังตัวนี้เนี่ย พอเวลาผ่านไปนานเข้า หรืออาจจะด้วยเหตุผลอื่น สติปัญญาของมันกลับเลือนหายไปหมดสิ้นแล้ว
หาจริงเหรอครับ
ค่ะ เหลือทิ้งไว้แค่พลังวิญญาณอันมหาศาลที่ไร้ซึ่งความคิดความอ่านใด ๆ เป็นแค่พลังงานบริสุทธิ์เท่านั้น
โอ้ น่าเสียดายจัง
การที่หานลี่ได้เห็นสภาพนี้กับตาตัวเองมันทำให้เขาสะท้อนใจและตระหนักถึงความเปราะบางของเส้นทางผู้บำเพ็ญเพียรเลยนะ ว่าหากวันใดร่างกายแตกดับไป จิตวิญญาณของตัวเองถ้าไม่แข็งแกร่งพอ ก็อาจจะตกอยู่ในสภาพไม่ต่างกันนี้ได้ มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติชั้นดีเลยค่ะ
อืม จริงด้วยนะครับ มันก็เป็นความเสี่ยงของทางสายนี้นะ
ส่วนขั้นตอนการสร้างก็ซับซ้อนสุดๆ ต้องหลอมแผ่นหนังพิเศษจากหนังสัตว์อสูรระดับสูง เขียนอักขระโบราณด้วยหมึกวิญญาณหลากสีที่ผสมจากวัตถุดิบหายากต่างๆ แล้วผนึกพลังวิญญาณมังกรลงไป ปรากฏว่า
ว่าสำเร็จไหมครับ
มันล้มเหลวค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะ เกิดระเบิดตูมตามในห้องลับที่เขาปิดตายเพื่อสร้างยันถึง3ครั้งซ้อน
โห 3 ครั้งเลยเหรอ แล้ววิญญาณมังกรล่ะครับ เป็นอะไรไปหรือเปล่า
โชคยังดีค่ะ ที่การระเบิดมันไม่ได้รุนแรงถึงขั้นทำลายจิตวิญญาณมังกรจนสลายไป แค่ทำให้พลังวิญญาณของมันอ่อนแอลงไปมากเท่านั้นเอง ฮันลี่เลยยังพอมีโอกาสลองใหม่อีกครั้ง
เฮ้อ โล่งอกไปที นึกว่าจะเสียของไปเปล่าๆซะแล้ว เยี่ยมเลยสำเร็จจนได้นะ
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ ผลพวงจากความล้มเหลวหลายครั้งก่อนหน้าทำให้พลังวิญญาณมังกรที่เหลืออยู่มันอ่อนลงไปมาก พลังของยันแผ่นสุดท้ายที่สำเร็จออกมานี้ เลยลดน้อยถอยลงไปกว่าครึ่ง เมื่อเทียบกับที่มันควรจะเป็นตามตำรา
อะไรนะ ลดไปกว่าครึ่งเลยเหรอครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ต้องจ่ายแพงมาก ทั้งวัตถุดิบ ทั้งพลังวิญญาณมังกรที่สูญเสียไป มันสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่า การสร้างของระดับนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้แต่กับคนอย่างหาลี่ก็ตาม
นั่นสิครับ ขนาดเป็นหาลี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถรอบด้าน ยังพลาดท่าไปตั้ง3ครั้ง แถมผลลัพธ์สุดท้ายยังได้ของที่ไม่เต็มร้อยอีก
อืม
แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความไม่ยอมแพ้ของเขาจริง ๆ นะ เรียกว่าเป็นคนประเภทที่ว่า มีดีกว่าไม่มี แม้พลังจะลดลงไปเยอะ แต่ยันลดวิญญาณแผ่นนี้ก็ยังคงเป็นไพ่ตายสำคัญที่พอจะหวังพึ่งได้ในยามคับขัน
ใช่ค่ะ เขาต้องปรับตัวตามสถานการณ์แหละ
เขาต้องยอมรับความจริงแล้วเดินหน้าต่อด้วยสิ่งที่มีอยู่ นี่แหละคือสไตล์ฮันลี่เลย
ค่ะ
ทีนี้นอกจากการเตรียมอาวุธลับแล้วเนี่ย ในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนเดินทางไปชายแดน ฮาร์ลี่ยังมีเรื่องราวอื่นๆ เกิดขึ้นอีก เขาได้พบปะผู้คนจากอดีตด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ ใครบ้างคะ
อย่างตอนที่เขาออกมาจากตำหนักที่ไปแลกเปลี่ยนของกับผู้อาวุโส เขาก็บังเอิญเจอต่งซวนเอ๋อยืนรออยู่หน้าตำหนักพอดี
ตงซวนเอ๋อ คนที่มีเรื่องราวซับซ้อนกับเขานี่นา
ใช่ครับ บรรยากาศตอนนั้นดูเหมือนจะอึดอัด มีความซับซ้อนบางอย่าง เหมือนมีเรื่องราวค้างคาใจกันอยู่
อืม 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 เข้าใจได้ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาเดินทางไปชายแดน ฮานลี่ก็ใช้รถวายุเคลื่อนเฟิงเชอ ซึ่งเป็นยุทธภัณฑ์เหาะเหินความเร็วสูง
อ๋อ ของดีเลยนะคะนั่น
ครับทำให้เขากับสตรีแซ่ซ่ง ที่เป็นเหมือนศิษย์ติดตามชั่วคราว เดินทางข้ามดินแดนอันกว้างใหญ่ไปถึงจุดนัดหมายทันเวลาพอดี และระหว่างทางนี้เองครับ ที่มีเหตุการณ์น่าสนใจเกิดขึ้น
คืออะไรคะ
เขาได้พบกับเซียวช่วยเอ๋อ
หา เซียวชี่เอ๋อศิษย์น้องหญิงจากหุบเขาใบเฟิงเหลืองน่ะเหรอคะ
ใช่เลยครับ คนนั้นเลย การพบกันครั้งนี้ทำให้หานลี่ได้ทราบข่าวคราวความยากลำบากของสำนักเก่า ที่กำลังเผชิญปัญหาใหญ่คือ ขาดผู้สืบทอดระดับก่อกำเนิดคนสำคัญ อย่างบรรพชนลิงหู ที่กำลังจะสิ้นอายุขัยในไม่ช้า
โห สถานการณ์ของสำนักเก่าก็ไม่ค่อยดีเลยสินะคะ
ครับผม
การพบเจอเหล่านี้แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างทาง แต่มันมีความหมายแฝงอยู่นะคะ มันสะท้อนให้เห็นว่าสายใยและความสัมพันธ์ในอดีตของหานลี่ ไม่ได้ตัดขาดไปเสียทีเดียว แม้ว่าตอนนี้เขาจะย้ายมาสังกัดพรรคเมฆคล้อยแล้วก็ตาม
จริงด้วยครับ เหมือนอดีตยังตามมาเจอเขาอยู่เรื่อย
แล้วการที่หานลี่ตัดสินใจมอบแหวนมรกตซึ่งไม่ใช่แหวนธรรมดา แต่เป็นสมบัติอาคมฝ่าเป่าที่มีพลังป้องกันตัวได้ และยังมอบยาลูกกลอนชั้นดีที่หายากให้กับเสี่ยวช่วยเอ๋อไป
ๆ โอ้ ให้ของดีเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ พร้อมกับให้คำมั่นว่าหากในอนาคตหุบเขาใบเฟืองเหลืองประสบภัยพิบัติร้ายแรง เขาก็พร้อมจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือเท่าที่ความสามารถจะอำนวย มันแสดงให้เห็นถึงน้ำใจและความผูกพันที่เขายังมีต่อสำนักเก่าอยู่ เขาไม่ได้ทิ้งอดีตไปทั้งหมด
อืเป็นคนมีน้ำใจเหมือนเดิมเลย
และยังรู้จักใช้ทรัพยากรที่ตัวเองหามาได้อย่างยากลำบากไปช่วยเหลือคนที่เคยมีความสัมพันธ์ด้วย ถ้าเรามองในภาพรวมกว้างขึ้นอีกนิด เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นเลยว่า สงครามใหญ่ที่กำลังจะเกิด มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในสนามรบ หรือแค่กับสำนักใหญ่ ๆ เท่านั้น แต่มันส่งแรงกระเพื่อมไปถึงชะตากรรมของสำนักเล็ก ๆ อย่างหุบเขาใบเฟืองเหลืองด้วยเหมือนกัน มันเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวพันกันไปหมดเลยค่ะ
จริงด้วยครับ มันโยงใยกันไปหมดเลยนะ แล้วอีกประเด็นสำคัญที่ห้ามลืมเลยคือการพัฒนาของตัวหาลี่เอง
อ๋อ ใช่ค่ะ เขาก็ต้องเก่งขึ้นด้วยสิเนาะ
แน่นอนครับ ในช่วงก่อนหน้าจะเกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ มีข้อมูลว่าเขาได้ฝึกฝนคาถากระบี่มรกตดั้งเดิม ชิงยวนเจี้ยนเจ๋อจนสำเร็จถึงขั้นที่10แล้ว
ขั้น10เลยเหรอคะ สุดยอดมาก
ครับ ซึ่งผลลัพธ์สำคัญของขั้นนี้ คือทำให้การฟื้นฟูพลังวิญญาณ หรือมานาของเขา มันรวดเร็วกว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับเดียวกันมาก อันนี้ถือเป็นแต้มต่อที่สำคัญมากๆเลยนะ
โอ้โห อันนี้สำคัญจริงค่ะ โดยเฉพาะในการต่อสู้ยาวๆ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในสงครามพนัน ที่อาจจะต้องสู้ติดต่อกันหลายรอบ หรือเจอศึกยืดเยื้อ การฟื้นพลังได้เร็วนี่คือข้อได้เปรียบมหาศาลเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ความสามารถในการฟื้นพลังที่รวดเร็วนี้เป็นปัจจัยสำคัญมาก แต่ในขณะที่หานลี่กำลังเร่งเตรียมความพร้อมอยู่นั้น ฝ่ายศัตรูเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
อ้าว ฝั่งนู้นเขาก็เตรียมการเหมือนกันเหรอครับ
เตรียมหนักเลยค่ะ ในห้องลับใต้ดินลึกของค่ายนักรบอาคมมู่หลานเหล่าผู้นำและยอดฝีมือของพวกเขาก็กำลังวางแผนการรบกันอย่างเคร่งเครียดไม่แพ้กันเลย มีตัวหลักๆที่น่าจับตาอยู่หลายคน
ใครบ้างครับ
เช่น สตรีแซ่เลอร์ คนที่ใช้ตะเกียงโบราณสีทองแดงนะคะ
อ๋อ คนที่เคยสู้กับหานลี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรมาจารย์แซ่จ้ง นักปราชญ์เฒ่าที่เคยไล่ล่าหานลี่มาก่อน ชายชราแซ่จู้ แล้วก็เจ้าเตี้ยแซ่ปี้ แต่ที่น่าสนใจและน่ากังวลที่สุดคือ การปรากฏตัวของคนชุดดำสองคนที่มาจากพรรคตาข่ายทมิฬอินหลัวจง
พรรคตะข่ายทมิฬ ชื่อดูน่ากลัวจัง มาจากไหนครับเนี่ย
พวกนี้เป็นถึงหนึ่งในพรรคปีศาจใหญ่จากแคว้นต้าจิ้น ซึ่งเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไปเลยนะคะ การที่พวกเขามาร่วมวงด้วยนี่ แสดงว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาแน่นอน
โห มีพันธมิตรจากต่างแคว้นมาเสริมทัพเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วกลยุทธ์ที่พวกมู่ลานกับพันธมิตรใหม่วางแผนไว้ก็หลากหลายและน่ากลัวทีเดียว มีทั้งแผนใช้ตะเกียงศักดิ์สิทธิ์ของสตรีแซ่เหล่อควบคุมฝูงวิหกเพลิง หัวเฟิ่งจำนวนมาก เข้าโจมตี มีการเตรียมเขตอาคมเคล็ดวิชาวิญญาณแบบใหม่ที่นักปราชญ์แซ่จงคิดค้นขึ้นมา มีแผนจะเรียกอสูรซุยวิญญาณ ซึ่งเป็นอสูรที่ไม่มีพลังโจมตีแต่อึดถึกทนออกมาเป็นตัวล่อ
อ๋อ ให้เราเสียพลังไปเปล่าๆว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วยังมีการนำอสูรยักย้าย นัวอีโช ซึ่งเป็นอสูรพิเศษของพรรคตาข่ายทมิฬ ที่มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายตัวเองหรือสิ่งของได้มาช่วยเสริมกำลังรบอีกด้วย
โห เตรียมมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่มีข้อตกลงหนึ่งที่ทำร่วมกับพรรคตาข่ายทมิฬ ซึ่งฟังแล้วน่าขนลุกมากค่ะ
ข้อตกลงอะไรครับ
คือพรรคตาข่ายทมิฬยอมส่งคนและอสูรมาช่วยรบ โดยมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนคือ พวกเขาขอสิทธิ์ในการเก็บรวบรวมจิตวิญญาณของผู้ที่ตายในสนามรบครั้งนี้
ฮะ เก็บวิญญาณเหรอครับ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเทียนหนานหรือฝ่ายมู่หลานเองก็ตาม เพื่ออะไรนะหรอ เพื่อนำวิญญาณเหล่านั้นไปใช้ซ่อมแซมและเพิ่มพลังให้กับธงตาข่ายภูตผี ว่านกุยอินหลัวฟาน ซึ่งเป็นสมบัติมารร้ายประจำพรรคของพวกเขา
โอ้โห นี่มันเลวร้ายสุดๆ ไปเลยนะครับ ไม่เคารพคนตายเลย
นี่มันเป็นแนวคิดที่โหดเหี้ยมและไร้ความเคารพอย่างที่สุดเลยนะคะ คือไม่สนใจความเป็นความตายหรือศักดิ์ศรีของผู้ใด ขอแค่ได้วิญญาณไปเป็นวัตถุดิบเพิ่มพลังให้อาวุธตัวเองก็พอ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ
เป้าหมายที่แท้จริงข้อหนึ่งของพรรคตะข่ายทมิฬในการเข้าร่วมสงครามครั้งนี้
เป้าหมายอะไรครับ หรือว่า
พวกเขาต้องการตัวหันลี่เป็นพิเศษค่ะ
ฮะ ฮันลี่เหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ต้องการสังหาร แต่ต้องการจับเป็น เหตุผลหลักก็คือพลังประจุไฟฟ้าสีทองที่หานลี่ครอบครองอยู่ หรือที่รู้จักกันในนามอัศนีเทวาปัดเป่าภัย พีเซียเฉลย
อ๋อ พลังสายฟ้าเทพของเขานั่นเอง
ถูกต้องค่ะ พลังสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นของแสลงโดยตรงกับวิชามารและพวกภูตผีปีศาจทำให้พรรคตะข่ายทมิฬต้องการพลังนี้อย่างมาก หรืออาจจะต้องการศึกษาตัวหาลี่เอง ถึงขั้นมีการเจรจาต่อรองกับพวกนักรบอาคมมู่หลานเลยว่า
ต่อรองว่ายังไงครับ
ถ้าอยากให้พรรคตะไคร่ทมิฬส่งกองกำลังลับสุดยอดอย่างกองทัพซากเกราะสำริดถงเจียซือ มาช่วยรบด้วยแล้วก็ พวกมู่หลานจะต้องหาทางจับตัวหาลี่เป็นๆมาส่งมอบให้เขาให้ได้
สถานการณ์เป็นเลยนะ สรุปได้เลยว่าฮาร์ลี่ไม่ใช่แค่หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันสงครามพนันธรรมดาธรรมดาซะแล้ว แต่เขาได้กลายเป็นเป้าหมายหลักที่ศัตรูตัวร้ายอย่างพรรคตาข่ายทมิฬต้องการตัวอย่างเจาะจง
ใช่เลยค่ะ อันตรายมาก
แถมยังต้องการจับเป็นอีกต่างหาก นี่มันทำให้เดิมพันในศึกครั้งนี้ของฮาร์ลี่มันสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย ไม่ใช่แค่เรื่องแพ้ชนะ หรือศักดิ์ศรีของฝ่ายเทียนนานแล้ว แต่มันคือความเป็นความตายของตัวเขาเอง ที่อาจจะถูกจับไปเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายกว่าความตายเสียอีก
น่ากังวลแทนเลยนะคะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าทุกย่างก้าวของฮาร์ลี่ในสนามรบครั้งนี้ จะตกอยู่ภายใต้สายตาของศัตรูที่มุ่งร้ายต่อเขาโดยตรง
ค่ะ
เอาล่ะครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมา การเตรียมตัวของฮาร์ลี่สำหรับสงครามพนันครั้งนี้ มันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ต้องแบกรับความเสี่ยงมหาศาลจริงๆ
อือหือ
เขาต้องใช้ทั้งสติปัญญา ทรัพยากรส่วนตัวที่สะสมมา และต้องยอมรับผลลัพธ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบอย่างยันลดวิญญาณ เพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ ต้องสู้เท่าที่มี
ขณะเดียวกัน โชคชะตาก็นำพาให้เขาได้พบเจอผู้คนจากอดีตทำให้ต้องหวนนึกถึงความผูกพันเก่าๆ และแสดงน้ำใจช่วยเหลือ แต่ในขณะเดียวกัน เงามืดของภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุด ก็กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ โดยมีตัวเขาเองเป็นศูนย์กลางของแผนการอันชั่วร้ายนั้น
คำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ให้เราต้องติดตามกันต่อก็คือ ถึงแม้ฮันลี่จะมียันลดวิญญาณที่พลังอ่อนลงไปครึ่งหนึ่งเป็นไพ่ตาย มีความสามารถในการฟื้นพลังที่เหนือกว่าคนอื่น แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับยอดฝีมือระดับหัวกะทิของฝ่ายมู่หลานในสนามประลองสงครามพนันถึง 10 คน
10 คนเลยนะนั่น
ค่ะ แถมยังตกเป็นเป้าหมายหลักที่พรรคตาข่ายทมิฬวางแผนดักจับอย่างแยบยลอีก เขาจะสามารถเอาตัวรอดและคว้าชัยชนะกลับมาได้หรือไม่
นั่นสิครับ จะรอดไปได้ยังไงเนี่ย
และอีกคำถามที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ซึ่งอาจจะยังไม่ส่งผลในเร็วๆนี้ แต่ก็น่าเก็บไว้คิดต่อคือ รากเถาวัลย์เสี้ยนทมิฬท่อนนั้น ที่เขาได้มาเหมือนเป็นของแถมจากการแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่ และตัดสินใจเก็บมันไว้อย่างดี
อ๋อ รากไม้ในตำนานนั่น
ใช่ค่ะ มันจะมีโอกาสกลับมามีบทบาทสำคัญในอนาคตหรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อเรารู้ว่าหานลี่มีของเหลวสีเขียวในขวดเล็กอันลึกลับ ที่มีสรรพคุณในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชวิญญาณได้อย่างน่าอัศจรรย์ แม้แต่กับไม้เทวะในตำนาน
จริงด้วย ขวดเล็กปริศนานั่น
มันจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างกับรากวิญญาณโบราณท่อนนี้ได้หรือเปล่า นี่เป็นปมปริศนาที่น่าติดตามมากๆค่ะสำหรับเส้นทางของหานลี่ในระยะยาว
น่าติดตามสุดๆ ไปเลยครับ เอาละครับ การเจาะลึกเรื่องราวการเตรียมศึกของฮาร์ลี่ในวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว หวังว่าผู้ฟังจะสนุกและได้เห็นภาพความซับซ้อน ความท้าทาย และเดิมพันที่สูงลิ่วในสงครามครั้งนี้กันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ลุ้นกันตัวโก่งเลย
มาร่วมลุ้นและติดตามชะตากรรมของฮาร์ลี่ในศึกใหญ่ที่กำลังจะปะทุขึ้นนี้ด้วยกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ